ข่อยสะออนเด้ ดอกอิหยังวะ ดอกซากุระป่ากะช่วงนี้ โอ้ย กำลังแตกออก แตกดอกออกใบแบบ
กินได้นะ
ก็กินได้ เอาไปซุปบ่ มื้อหน้า มื้อหน้าก็เนาะ แม่เสี่ยว เฮาจั่งเอาไปซุปเนาะ มื้อนี้เฮากินแกงขี้เหล็กใส่ไข่ไดโนเสาร์ก่อน
สวัสดีเด้อพี่น้อง สวัสดีอีกรอบค่ะ กลับมา
ครับ สวัสดีอีกรอบนะครับ
ตอนมื้อแลงมาเอาไปขี้เหล็กค่ะ
ไปยัง สิเอายอดขี้เหล็กไปแกงใส่แซ่บๆ เลยมื้อนี้ ไข่มดแดงก็ได้อีกแบบได้หลายอีหลี
สวัสดีจ้าพี่น้อง
โดย
แย่ไข่มดแดงมีแต่หน่วยเฮากับปั้นแล้วก็สิมาแกงใส่จ้า
กินไข่ไดโนเสาร์ใส่แกงขี้เหล็กแล้วเฮาก็สิไป มื้อแลงเฮาก็สิไปกินหยังนะแม่เสี่ยว
ย่างก็บ่ได้แต่อยาก
เฮาจะไปกินน้ำอยู่เฮือนแม่เสี่ยวมาล่า
ไปเล่นน้ำเนาะ
<laughs> แม่น
ฮ้อน
โอ้ย
ลงไปสองพื้น
นี่จะผู้เก่งๆ ในบ้านแถวนี้ปีนต้นไม้นี่
โย่ ไก่ลิงเลยเนาะ ไก่บ้านลิงเนาะ
<laughs> บ่ต้องเอาหลายเด้อเธอ ไว้ให้เขากินนะ
เออ เรียกอยู่คู่มือเฮ้ย
แต่มันก็ปงเนาะ
ไปไป เจ้าไปกินอะไรมันเรียกเบิ่งข่อย
เอ้ย อย่ามาเลี้ยวเบิ่ง
เอาไปเฮือนแม่เสี่ยวมาล่า เฮาก็ชวนเราเลย
เอาไปเงี้ยพาไปก็ได้ แต่มันว่างนะ ชวนมันไป เขานะผ่านป่าใหญ่ได้เขานะ เขาได้ไปได้อุ้มขึ้นเฮือเราได้
แล้วมันอยู่คัก
ป่าเป็นป่าเพี้ย
ของกินของอยากจะแม่นบ่อึดตายอยาก
สิอยากเพี้ยของกินบ่แม่นสิไปหาตะลงตลาดไปเข้าป่าแล้วได้กิน
เข้าป่าก็ได้กิน
ดวงบ่ดีก็เหยียบตีน ดวงดีก็ได้กินของกิน
ผักหญ้าก็บ่อึด สิกินหยัง ผู้ลางคนก็อยู่ปลาย อยู่ปลายต้นสำลี
บ่ถึง
ระวังเด้อ ระวังคือตกเหล่าเด้อ
ไม่แห้ง ไม่แห้งนี่มันดันฮีกูขึ้นมานี่นะ ไม้นี่
ระวังนะ มีแห้งซื่อๆ เด้อ ตกเดาบ่แม่นบ่
ตกลงมา ตกลงมาเพิ่นสิได้กินเยี่ยวข่อยแล้วฮะ
ตกลงมากันได้กินเยี่ยวเจ้าของ กินเยี่ยวผู้อื่นมันบ่ดีนะ
ข่อยเคยกินได้แม่เสี่ยวเยี่ยวแม่
ตกเหล้าพะว่าตกเหล้าพอดีหีแตก
ข่อย ตกเฮือน <laughs> ตกเฮือนแม่เพิ่นเอาเยี่ยวให้กิน
มันไปถืกทางเหล้านั่นเด้ ดีหีแตกเจ้า
แม่ก็บ่บอกได้ว่าเยี่ยว บอกว่ากิน กิน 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 กินแล้วพอบอกว่าเยี่ยวกู โอ๊ยตาย แซ่บปานหยัง
เยี่ยวแม่ตัวเอง
กินแล้วนะ
เบิดละบ่
เบิดหยังพี่ อยู่ข้างล่างแม่นบ่ พอแล้วเธอลงมาแล้ว
ลงเหรอ
นี่ก็มีบี้
โอ้ย
นี่ก็มีบี้ เฮ้ย ตก
ขึ้นบ่ได้ก็สิ เอ้ย ขึ้นบ่ได้ว่ะ ขึ้นได้ว่าสิลงบ่เป็น
ไปถือค้างมันพอดีจะแตก
พูนจองสายไฟพูนลงบ่ได้กะ
หลอกกันตายเหรอ
ลองไปขูดข้างหลัง
ก็จะออกจะผักขี้เหล็กกินแซ่บๆ วันนั้นน่ะอร่อยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แห้วแห้งก็ได้อันผัก เอ้ย อันไข่มดแดงหลาย
ถ้าได้ไปแย่ไข่มดแดงมาได้แล้วได้ เปลี่ยน เปลี่ยนส่งน้อยมื้อนั่นแหละ งานบ่ได้ดึงมดแดงกัน
คันบ่มีตุ้ยๆ เนี่ยบ่ได้สิแตก
บ่ได้กินเด้อ บ่ได้เว้าเอา <laughs> ถ้าบ่มีแม่เสี่ยวบ่ได้กินเด้อ
โชคดีที่มีเพื่อนเป็นตุ้ยๆ ค่ะ
ได้กินอยู่ซื้อเอา
เราก็ใส่บุกเบิกเรานี่แหละ บุกจนได้กินไม่ยอมมัน
ฮ้องมึงละเฮ้ย
ฮ้องหาไผ
เอ้า
ฮ้องหาผัวนะบ่ ผัวก็อยู่ดีเสียงใหญ่ฮ้องหาอยู่แตกเนี่ย
ฮ้องมันก็สิมีแต่ผัวผู้นั้นเขาที่แข็งเนาะ บ่เชื่อเจ้าก็คือบ่เข้าไปให้เหยียบบาลง
ดีแต่ว่า ดีแต่ว่ามีแม่เสี่ยวเป็นคนบ้านป่า
ใส่แล้วบ่เฮ้ยแกงขี้เหล็กนี่
อ่ะเปิ้ล ผักติ้วกับเอ็ดส้มบ่
ผักแต่ผักขี้เหล็กนั้นมันส้มแล้วนะ
เออ ผักขี้เหล็กมันก็ส้มแล้ว ไม่ต้องใส่ค่ะ เฮาให้กะย่านมันส้ม สิไปใส่ผักส้มให้เท่าไหร่
เฮาได้เครื่องกะตา เฮาสิเฮ็ดจักเมนูนี่
ก้อย เอ้า เราก้อยด้วย แล้วก็ว่าเหลือไว้แกงใส่ผักขี้เหล็กด้วย โอเค เราไม่ได้ใส่จนหมด
ไปรอดูตอน
เมื่อนี้เราก็ต้องเฮ็ดกินก่อน เพราะว่าผักขี้เหล็กเพื่อเฮาสิได้กินมันก็ค่ำแล้ว
ไปรอดู ไปรอดูตอนคนไข่มดแดงเนาะครับ
เราก็กินรอบค่ำนะเนาะ
พี่น้องจะเบิ่งบักหุ่งจะแม่นหน่วยใหญ่ เขาสงสัยเขาสิเอาไว้กินสุก ของต้นของเขานี่ มีแต่หน่วยโล่งๆ
แตกก่อนเนาะ
เออ ให้มันแตกก่อน
เพื่อเบิ่งไข่ใหญ่เด้อ พูนมีไข่ใหญ่เด้อ บ่แม่น
เยอะแยะ
แตกเบิดเฮ้ย มันแตกเบิดเฮ้ย
โอ้ย มันแตก
แห้งมันแตกเบิดเฮ้ย นมขึ้นนมลงตามห้องแล้วเนาะ ได้หลายอยู่
ได้หลายอยู่
ส้มมาไปนี่แหละ
แม่เป้ง
หักในกกบกมันหักน้ำมามาเนาะเฮ้ยเนาะ
บ่ เฮามาได้หม่องนี่แหละ หม่องทางมา
เป็นมีไปมันนะเฮ้ย ก้อนหินกับพวกนั้นนี่ มึงใส่ก้อนหินพวกหญิงขึ้นเบิ่งนะหางโลงนั่น
บ่ว่าติสิหามขึ้นบ่มุดก็ได้ สิเก่ง
บ่ได้หลายอยู่ได้เนาะ
ได้หลายอยู่
มันสิบ่หามเพิ่นไปใส่ต่ออีกบ่
คันเอาไว้เฮิงนี่มันก็หามอยู่แล้ว
แม่เป้งมันไป
ไวไวพี่น้อง
คบเอาเขากินมั้ย
นางไวไว จะก้อยกินแซ่บๆ แล้วก็เอาไว้ใส่แกงขี้เหล็กยังออกน้องไม้ ไต่ออกลูก ไต่ออก ขึ้นกกพร้าวพุ่นเด้อลูกเด้อ ซ่อมผักขี้เหล็กไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย ซ่อมขี้เหล็กไว้ก่อน นั่งสวยๆ จ้ะน้องหมาย ภาคใต้คนจะโผล่นะ อำเภอสัตหีบเธอนั่น ระวังนะ เดี๋ยวเขาจะส่องซอด แกงผักขี้เหล็กเนี่ยก็ค่ำพอแหละ หาสิได้กิน เราก็จะซ่อมต้มไว้ก่อน เย็นน้ำไว้ก่อน
จะไปกินเบียร์เจ๊มาแล้วนะ กินแกงขี้เหล็กเรียกพูดว่า
แล้ว
บ่อีหลี
มือจะไม่ไป
ข้อยบ่เคยกินจักเทื่อใด ข้อยมากินเป็นอยู่นี่แหละ
เรือกับน้ำบ่มาบ่เฮ้ย
จังหวะ คือเว้าตอนนั้นว่าสิมาอยู่ สิมาอยู่ เพิ่นเอิ้น
บ่ว่างบ่จัก
แดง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  แต่ว่ามื้อนี้สิบ่อ่อมหลายเท่ามื้อก่อน มื้อก่อนเฮาอ่อมหลาย
เด้อเอ้ย น้ำเอ้ย มาเด้อ มาสนามเฮียนค่ะเด้อ
เอาสิไปไส
แม่เสี่ยว
หมายความว่าแนวใด
แม่เสี่ยว น้องสาวจะบอกว่ามาเทื่อหน้าบ่เห็นหน้าเพิ่น เพิ่นว่า
หมายความว่า
เพิ่นสิไปจังใด เพิ่นสิไปไส
จะหาเลาะเล่นถ้ากลับบ้านนั่นแหละ
บ่ เว้าจะตกอกตกใจ พี่น้องเอ้ย
ตกใจ
เว้าแล้วว่า
เจ้าอย่าเว้าจักเทื่อใดแล้วนี่ เออ เว้าหรือว่ามาเทื่อหน้าบ่เห็นหน้าข่อยได้ เพราะว่า
มีคนมามักมาชอบก็สิเว้าแนวนั้น บัดบ่มีคนมามัก เขาไปเอาเมียปะกันยังเว้า คือน้อยใจ หมาย โอ้ย ห่างทางใจนะเจ้า หากว่าไม่ได้ฟังเพลงนี้ หากว่าไม้ยังมีความสวยอยู่
เฮาก็สิก้อยไข่มดแดงกินก่อนเนาะ
เอาเลย ไข่มดแดงนะ เออ อุ้ย เก็บลงมาทันทีว่าเหี่ยวไว้วะ ทันทีว่าเหี่ยวไว้ว่า อ่ะ ส่องไป จะไปเทไข่มดแดง ทำไมแม่มันเยอะจังเลยอ่ะ
เฮาก็สิทำการคนเนาะ คนหยัง คนเอาแม่มันออก
กิ่วแม่มันออก
กิ่วหั่นนะ
เฮาบ่มีแป้งเด้พี่น้อง
เฮาบ่ได้ใส่แป้ง เฮาบ่ได้ใส่แป้งมันคือเขา เฮาก็ต้องใส่วิธีการดั้งเดิม คือกิ่ว เขาเอิ้นว่ากิ่ว
เอาผ้าขาวมากิ่ว
เอาผ้าขาวมากิ่ว ไผเคยเฮ็ดแหน่แบบนี้
อิ่ว แต่ว่าเพิ่นอย่าอิ่ว
ไม่จ้ะ ไม่จ้า
กิ่วกะเหี่ยเบิดแหละ ในขอบฮะ
น้ำมันหลายเหรอ น้ำมันแตก เจ้าคือเท
มาดูตอนก้อยเนาะ
เจ้าคือหล่อ นี่ละจ้า ได้ซ้ำนี่ละค่ะ ได้ซ้ำนี่ละค่ะ สิแบ่งก้อยแล้วก็สิแบ่งไว้ใส่อัน อ่อมผักขี้เหล็กนะคะ ก้อยมากินกันก่อน มามามาพี่น้องเอ้ย กินข้าวจ้า
ข้าวเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
ตำหมาก
ก้อย ก้อยไข่มดแดงกับก้อยเอาพอได้กินซะก่อน
ป่นแมงจุจี
ส่วนอ่อมผักขี้เหล็กเฮาไว้กินตอนแลง
เธอต้องนั่งนะ อยากกินตอนแต่เช้ายังแซ่บ
ยังสิกินอยู่
ตั้งแต่ไว้ทั้งคืน
แก้เสื้อซะก่อนฮอด
ผักกระโดนก็อยู่ตัวเฮือนนี่ ต้นหมากเบลอบ่ลุก
หายังก็บ่ได้อึดตายอยากพี่น้องเอ้ยค่ะ หาคันบ่มีตุ้ยๆก็บ่ได้สิแตก
บ่ได้กิน
อันนี้คือเรื่องจริง
แต่ว่ามีแม่เสี่ยวก็ซื้อ
เอาไปเอามานะซุ่มผู้บ่ได้แย่นะเมื่อยก็ฮอดนั่งผู้แย่ ทั้งปีนต้นไม้แย่ ไปหม่องใดก็มีแต่หม่องอีห่าต้มนะแย่ อีห่าตำนะก็เลยบ่ได้แย่
ขึ้นไปแล้วก็ลูบมันคู่ใส่หน้าเจ้าของแล้วลงมา
ที่จริงมันไข่เบย
มันก็ไข่
บ่ครบ บ่ครบพอ
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวนำกัน
ประสบความสำเร็จแล้วไงครับแดง
ตำบักทั่วอันนี้เป็นอะไรเฮ้ย เพราะว่า เออ หลังคารถแล้วค่ะ
ใครอยากเห็นเป็นคุณจุดจีเนี่ย มี
ยังบ่ฮอดนะ
ตก
ช่วงมันเขากำลังไปหาขุดเบ้า ซุมเบ้าอันชุกรับไปขุดเบ้า บ้านเฮามันก็มีเฮ้ย บ่ได้ที่จะค่อยเถิก
บ่ เฮาก็บ่เคยเห็นเลย
มื้ออื่นเรามาชวนหาแต่เช้าได้จะไปโกจุจี
มันได้แล้วอ่ะ
มันยังไม่มา
มันยังไม่แข็ง
ไปกันไปไปต้นหมากสร้าง
คันแต่เช้าเนี่ยไปต้นแมงสร้าง
ไปซอยแมงสร้างตอนมื้ออื่น
โค้งถึง
เธออยู่ในเธอกกเนี่ย
หน้าเขาถนนนะเอวไปเจอหน้าเออเนี่ยก็กระ
อ๋อ ยางของคุณนะ
ลูกกาบ่าวน้ำบ่มาเด้อมื้อนี้
เอิ้นถามเพิ่นว่าสิมาอยู่หัก คือบ่เห็น
เพิ่นบ่ว่าง
มาเด้อ เด้อดำเด้อ ก้อยมดส้มจะแกงจะขี้เหล็กอีกเด้อ ตอนบ่ายเด้อ มาเด้อ
มาเด้อ กินป่นจุจีเด้อ
ไปหามาแล้วก็มากินแซ่บเนาะ
มันนั่งขัวกินเนาะ ไปมาจังนอนนั่งกินเว้ากันเนาะ
ซาบอันซาย่างน่ะเมื่อยนำ
ใจกสิขาดบอก
ก็ย้อนสิไปแบกไม้สาวนำนางตุ้ย
มันบ่ได้เมื่อยหยังอะ มันเมื่อยแดด
กินข้าวเช้า
แดด
เขานำไม่กินข้าวเช้าแล้ว
แล้วโอ้ยเอ็ดเปอร์
ทุกคนนางจะมีป้ามีจานนางจะตายอยู่เช้า
บ่ได้กินข้าวเช้า
ยังเมื่อย
แต่ว่าย่าง ว้าว ข่อยนี่ย่างบ่ฮอดแล้ว บ่ได้กินข้าวเช้าเอาอีหลี
เขาสู้ๆอยู่ ทำกิจยะเติมมาเลย
ให้เอากินข้าวเย็นเลยตำโทคือกัน
ย่านหุ่นไม่ดีบ่
เอาน้ำมา
กลับไปอยู่เมืองฝรั่งก็คือบ่จ่อยตายบ่ แต่รู้ว่าเขาได้
มากินแต่อาหารฝรั่ง
บ่ว่าสิคุ้มกินแต่ฮอทดอก กินข้าวกินน้ำแน่ ข้อยก็
เว้ากัน
ข้อยก็ดีใจกับเจ้าได้เอื้อย เว้าอีหลีเจ้าสิได้แบบ เป็นฝั่งเป็นฝาได้ดับได้ดี
เจ้าก็ต้องว่า ต่อไปฉันก็จะเป็นมาดามแล้วนะ
แต่ก็อย่าลืมน้องเด้อ
นางบ่จ่อยดอก นางบ่ได้เว้าหลาย เพราะว่านางก็บ่ฮู้ความเว้านางมีแต่โน โน แล้วกุดกุดนะ
โนกุดกุด บ่เป็นหยัง ไอ้เอื้อยเพิ่นว่าก็คุยกันไปก่อน แต่ว่าตอนนี้นะเพิ่นยังเงินติดต่อเจ้ศรีบ่ได้ เพิ่นนั่นพิมพ์เข้ามาแล้ว เจ้ศรีก็บอกไปหลายเทื่อแล้วนะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน
สิจ่อยตายตอนหนูกุดกุดนี่แหละแม่เสี่ยว เอาหยังให้กินกับหนูกุดกุด
มันคือบ่เห็นเด้งขึ้นมานะ ยืนยัน นี่ก็บ่แม่น จักผู้ใดฮับ เอารับไปก่อน เชื่อว่าแม่นเพิ่น บ่แม่นดอกของ
นาได้สติเขาเอาขี้ควายไปวางไว้ เขาก็ไปเก็บเอาหั่นนะแม่เสี่ยว
ไปนะ
เอามาโฮมกันเหรอ
นี่นะ อันนี้นี่
ฮะ
เดือนที่เดือน 5 เดือน 5 เดือน 6 ฝนตกนั่น
เอามาโฮมกันเหรอ
อันแบบว่าเฮ้ย มันหลายนะครับ ไปเอาแยงตัวน่ะไปล้างเอาในน้ำ ดำนาแล้วเฮ้ย เขาเอ้ยเกตเอาผู้ปี ปีแรกนี่ก็ล้าง ขัวใส่ตู้เย็นไว้ก็หลาย
เดือน 9 เดือน 10 นี่โอ้ มันแก่ มันแก่
เอาผู้โง่ไว้ตามผมนั่นน่ะ ดำนาแล้วมันแก่
ยามเขากุดจิรอนี่แน่ เดือน 9 เดือน 10 นี่แล้ว
หรือว่าบอกเธอฟังเด้อ เงินไลฟ์สดเมื่อก่อนน่ะยังสิยังไม่แบ่ง
โดย
เธอไปซื้อลำโพงมาเสียก่อน
โดย
ให้มันเลอะเฮาจังแบ่งกัน มันเป็น โดย ซื้อหรอก น้ำเอ้ยนี่แหละ
ลำโพงทำมาหากิน
เอฟซีบอกว่าพวกเธอต้องมีเวทีแล้วล่ะ แต่ไม่เฮาหนาคันมีซานเหล้า <laughs> ซานเหล้าบันเทิงติ
นี่แหละ
มีแน่นอน
มันนี่เฮาบ่แม่นซานเหล้า เฮาสิเอาซานโลดนี่เป็นเวที
ให้ตู้เฮาโอเคก่อนจ้า
เจทุกคนนะชอบอันนะ
ตู้เฮาโอเค
ยันมันหักเอาเต็งตุ้ยๆ
ตู้โอเคก่อนจะเฮ็ดเวทีเฮ้ย
ตู้มวยทุกคนนะเด้อจะมีหัก
ไม่อยากไปห้างแล้วเฮาเอ็ดเอาหม้อ เฮาต้องเอ็ดแบบอันนี้บ่หรูหราค่ะ จะเลิศ
ตู้พร้อมไมค์พร้อมนะ
ตู้พร้อมก่อนจะเฮ็ดงาน
เห็นว่ากะไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งก่อน จักยังเป็นอีหยังเนาะพี่น้อง
โทรศัพท์นอนกับตู้
มาซื้อตั้งมาไว้นั่ง
ไม่นั่งได้เปิดไม่เคยนั่ง นอนรถเอาซาดให้ปูแล้วก็นอน
เขาให้อันละ 100 ปลาย
ไม่ซื้อ
ตั้ง
ตั้งแบบเขาเจ้ามาแบบเขาเช่าเขามานั่งนี่แหละ เออ อันไปนั่นร้านแม่เวทตอนนั้นน่ะ คนกันเองแล้วเราลดเถอะ
โอ้ยเวทกันเองอยู่ผู้มองนะ
ให้บ่
โต๊ะหินก็ไม่ได้ห้ามมาไว้นั่งที่บ้านเจ้าเนาะ
โต๊ะหินไม่ใช่
เขาคงไม่ปงมันมันน้อยนะ
ห้องตัวบ่ เออ
สาดอันนั้นดิ
ไม่มีคนนั่งกัน
คือบอกเขามาเจ้า
ผัดหนุ่มๆ มันจะพูดไปหลายแล้วนะ
เฮ้ยแล้วของเฮานี่จะอยู่แล้ว
แล้วเออ 100 ปลายไปแล้ว แล้วก็ต่อเอา 100
เฮาก็เฮามา
เราต่อง่ายใหญ่นี่นะ
เฮามาว่าให้เฮา อ๋อ ไม่ได้ห่มอยู่ กงไม้นะ ปงนะ เฮามา
ข้าวปุ้น
เนี่ยกบเจาะแล้วเนี่ยก็ 8,000 กีบ เดี๋ยวนี้แพง ของผู้อื่นเขาหาแพงกว่า
ข้าวปุ้นกับมื้อ ข้าวปุ้นกับมื้อบุญก็บ่ได้อยากเลย มันมาอยากมื้อ
แซ่บ ข้าวปุ้นเฮ้ย แซ่บอิ่ม
มันมาอยากมื้อที่แล้วแล้ว
แซ่บก็แซ่บ ข้าวปุ้นน่ะมันอ่อน มันนิ่ม แซ่บอีหลีข้าวปุ้นนั่น
ยอมรับแซ่บแซ่บมาก ข้าวปุ้นก็แซ่บแซ่บ มัน
คนเนี่ยเฮ็ดเนาะ
พริกก็แซ่บเสียอย่างเดียว แต่หมากพริกอันดอกมันหยาบ
หยาบ
มันแม่นหมากพริกปีเฮานี่ โอ้ย อ่อนนัวนัว
อีแม่
ว่าแซ่บจังใด ย่าก็ยังย่อ
หมากพริกดิบนั่นนะ
แม่ยังมาตั้งน้ำข้าวปุ้น
ข้าวตากผ้าแบบ ข้าวตากผ้ากะ
กินเนื้อหลายก็บ่ดีนะ เจ็บ
แล้วเอิ้นราคา 300 400
ก็เศร้าปวด
ปวดอยู่เดียว
แล้วเอิ้นราคา 400 ต่อเอา 300
น้องเชื่อมันบ่ได้ข่าวซ้ำหักปวด
เดี๋ยวนี้หน้าหาวยังแห้งก็กินพวกขาแล้วก็ไม่เคยจิ้ม เดี๋ยวนี้กินพวกขา ขาย่ำกินอยู่
ยังเจ็บอยู่ได้ข่อย เป็นหอนในลิ้น
อ่ะ แบบหัวลำโพงใหญ่ๆ เด้อ มันจะทุ่ม
ใหญ่มันทุ่มอยู่แล้ว ราคาดีทุ่มแล้ว
สิเปิดวงแล้ว ไผสิจ้างก็จ้างเด้อ บ้านแถวใกล้ๆ นี่
จ้าง
แดนเซอร์พร้อม นักร้องพร้อม
นักร้องก็ต้องพัฒนาเด้อ ต่อไปบ่แม่นเนาะพี่น้อง บ่ให้เกียรติคนชมเลย นี่ก็จะมานั่งงุบๆ อยู่ ต้องลุกจ้ะ
แอวต้องเนาะ
ต้องเอนเตอร์เทนกับอันท่านผู้ชมตัวเนาะ
โอ้ย
อันนี้ท่านผู้ชมนั่งเบิ่งเป็นร้อย 200 กะอยู่ เฮ้ย บ่ได้เลย
นักฮ้องบ่มา มึงก็จักจังใหญ่หั่นนะ
แดนเซอร์ก็ห้ามปล่อยบลูทูธใส่หมู่นะ เซิร์นซะ น้ำจะพอได้จังได้ค่อยปล่อย
จ้างออกงานได้เด้อ
เขาเชื่อมบลูทูธให้เจ้าได้ดีกว่าว่าเพิ่น
คิดค่าตู้บ่แพงดอกแดนเซอร์ก็ได้
น้องไม้เต้นยิ้มสวยๆ กันนะ แล้วยังหมานเสย
ถ้าลืมเธอตั้ง
ลืมเสื้อตั้ง บ่ทันแล้วงวดหน้า
บ้านน้ำเราก็ไม่ได้เคยเห็นลูกจึกจึก
บ้านน้ำม่วนเด้อ
มันเราพ่อเลยว่า
นั่นก็เท่าลิโอเด้อ บ่ทันเจิดเด้อ
เราบอกว่าเราฟ้อนเป็นแต่เราบ่เพ้อ เออ แต่เราบ่เพ้อ แต่เราบ่ฟ้อน
ต้องฟ้อนนะเนาะพี่น้องเอ้ย
มันก็เป็นกูคนนั่นแหละฟ้อน แต่ว่ามันขาดแต่ว่าบ่อยากฟ้อนเท่านั้น
คือจะว่าเฮาก็อยู่กันแค่สี่ห้าคนสิอายเฮ็ดหยัง เฮ็ดแนวใดเอฟซีสิมีความสุข เฮาก็ต้องเฮ็ดเนาะพี่น้อง
ข้อยจะกินในยาบ่เสียวเว้าก็บ่กล้าเว้ายาก
เนาะ
โอ้ย ไปกับเขาที่เขา
อันมาใครสิถ่ายคลิปนั่งกับเฮ็ดใดนั่งน่ะตื่นเต้นแฮง
แต่อันไปหาเฮ็ดแต่ป่าแต่เพื่อกันบัดเอาไปเอามาแล้วก็คู่มื้อนี่โอ้ย
บัดนี้น่ะตดใส่ฮอตกล้อง
เออ ดีโต๊ดตะกี้ก็ถามซีก่อน โอ้ย อยากโต๊ดได้บ่ อยากนี้ได้ มึงโต๊ดโลดเขาให้ก็ใจเลย กินก็โต๊ดกับเดือไปโต๊ด มึงโต๊ดโลดเขาให้
อันโต๊ดนี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของตุ้ยๆ อยู่เลยได้พี่น้อง
โต๊ดไปมากกับมายิ่งแพ้บ่
แล้วกินข้าวแล้วกับนอนพักผ่อนเอาแฮงพี่น้อง เอาผักขี้เหล็กเข้าไว้กินตอนแลงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้อยู่ภาคข่าวนี่แหละ จังได้ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเอฟซีเบิดทุกๆ คนนะคะ ผิดพลาดกันใดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ คำบอกคำจาใดบ่
โอ้ย
สนอมวลหูกะ ขอโทษขออภัยหลายๆ ครับ ติดตามคลิปหน้าพี่น้อง
ครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
ครับ